ยังคงมีอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามกันต่อนะคะผู้ชมติดตามรับชมอยู่ที่ไหนอย่างไรทักทายเราเข้ามาได้นะคะผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะคะน่าจะง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Fanpage Live NBT North ของเราด้วยนะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพะเยากันหน่อยค่ะที่จังหวัดพะเยาล่าสุดตอนนี้มีการเปิดโครงการปศุสัตว์เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดโครงการปศุสัตว์เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยกรมปศุสัตว์ได้จัดทำโครงการปศุสัตว์เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติที่เทศบาลตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาค่ะเพื่อเป็นประโยชน์แก่ประชาชนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์และสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งในที่สาธารณะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและยั่งยืนตลอดไปค่ะ
ซึ่งการดำเนินงานโครงการปศุสัตว์เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติจังหวัดพะเยาในครั้งนี้นะคะ ก็มีพื้นที่เป้าหมาย 5 อำเภอค่ะ ได้แก่อำเภอจุน อำเภอดอกคำใต้ อำเภอเชียงคำ อำเภอแม่ใจ และอำเภอเมืองพะเยาค่ะ กิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการตรวจรักษาพยาบาลสัตว์ การฉีดวัคซีนป้องกันโรค รวมทั้งมีการฝึกอบรมนะคะ การปฏิบัติการเกษตรที่ดีด้านปศุสัตว์หรือ GAP สำหรับฟาร์มแกะ มีพิธีมอบโคจำนวน 90 ตัว เพื่อเข้าร่วมโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อการพัฒนาเกษตรกรตามพระราชดำริ มอบอาหารสัตว์ ให้สถานที่พักพิงสัตว์ ให้การสาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ การจัดแสดงสินค้าปศุสัตว์ และมอบหญ้าแห้งนะคะ รวมถึงเสบียงอาหารสัตว์ แก่ตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะ